ซึ่งมันตีนานมากเลยนะกว่ามันจะขึ้นหรือเผลอๆมันอาจจะไม่ขึ้นด้วยนะจากที่ผมสังเกตนะครับ ตีไปสักอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ2456นะครับตีไป โอเค คือมันไม่ขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด Odin Blessing ปุ๊บ เปิดแล้วตีนะครับ2456 2457นะครับ2457แล้วเดี๋ยวตัวนี้ตายก็มาดูปุ๊บ เป็น2459ต่อไปนะครับ ปุ๊บ เป็น2460เห็นไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเรากลับกันมาสู่ RO New gen อีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า Odin Blessing <laughs> สำเนียงต้องเป๊ะนิดนึงนะคือมันเป็นพรของโอดินนะครับหลายๆคนหรือว่าผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือเจ้าพรของโอดินเนี่ยมันมีหน้าที่ในการทำอะไรนะครับก็คือมันอยู่ข้างบนเนี้ยนะเนี่ย มันอยู่ข้างบนนี้นะครับซึ่งผมก็ มาแช่เพื่อที่จะรับไอ้เจ้าพรของโอดินนะครับผมต้องมาอธิบายก่อนว่าพรของโอดินมันใช้ทำอะไรนะครับเมื่อเรากดเปิดเนี่ยเมื่อเรากดเปิดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากที่เรากดเปิดเนี่ยเราจะได้รับเซนนี5เท่านะครับได้รับ EXP 5 เท่า drop 5 เท่าแล้วก็เพิ่มเจ้าพละกำลังเนี่ย1ต่อ1นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละหัวข้อเลยแต่ตอนนี้ผมขอปิดก่อน เราจะได้รับไอชาร์จพรของโอดินไอเจ้าอันเนี้ยเนี่ยยังไงนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเรากดตรง get ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าการที่เราทำภารกิจประจำวันในบอร์ดเนี่ย10ภารกิจนะครับเราก็จะได้เจ้า มันจะมีหลอดของมันนะก็คือ 1,400 นะครับ แล้วก็มาบวกกับอันนี้600นะครับรวมกันมันก็จะเป็นประมาณ 2,000 นะประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมทำ quest ไปแล้วเห็นไหมผมทำ quest ไปแล้วผมเหลือแค่ว่ามายืนแช่บ่อน้ำพุร้อนอันนี้นะครับเพื่อที่จะรับ buff เห็นไหม buff ผมก็ขึ้นเรื่อยๆเห็นป่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตอนนี้เป็น 1,843 นะครับเดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนก็คือมันต้องเต็มหลอดนะครับทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็มายืนได้นะครับเนี่ยตอนแรกผมก็สงสัยว่าเฮ้ย มันคืออะไรวะทำไมมันบูบาบบูบาบอยู่ตลอดเวลาเลยอ๋อมันก็คืออันนี้นะครับ หลังจากที่ใช้เวลางมมาค่อนข้างที่จะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับกับไอ้เจ้าระบบไอ้ Odin Blessing นี้นะครับ เห็นไหมมันขึ้นเป็น 1,853 นะครับ อันนี้เรารู้วิธีการได้รับมันมาแล้วนะซึ่ง1วันเนี่ยเราจะได้รับ 2,000 นะครับจากตรงนี้ 1,400 แล้วก็ตรงนี้600นะครับทีนี้ไอ้เจ้าพรอันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรก็อย่างที่บอกนะครับเอาไว้เวลาเราไปฟาร์มนะครับสมมุติเราจะไปฟาร์มตีมอนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไป drop การ์ดไปหาเวลนะครับก็เราก็จะได้เซนี5เท่าได้ EXP 5เท่า drop คูณ5เท่า ส่วนใหญ่ไอ้3อันเนี้ยคนจะไม่สงสัยคนจะมาสงสัยไอ้ตรงเนี้ยไอ้เพิ่มพละกำลัง1ต่อ1คืออะไรนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินออกจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าเสียงมันน่าจะค่อนข้างดังนะ เรากดที่รูปตัวละครเรานะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี best level best level แล้วก็ job level นะครับแล้วก็จะมีพละกำลังนะ vitality นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งอังกฤษเลยนะ เจ้าเนี้ยมันคือพละกำลัง ซึ่งเราเอาไปทำอะไร ตรงนี้เราจะเอาไว้ตกปลานะครับ เพื่อที่จะเอาปลาไปส่ง quest เอาปลาไปทำอาหารนู่นนี่นั่น ไปขุดแร่ เอาแร่มาอัปเกรดอาวุธทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ในเนี้ยนะ ในเจ้าไลท์เนี่ยนะครับนะตกปลาขุดแร่ปลูกต้นไม้ทำนู่นทำนี่พวกนี้มันจะใช้พละกำลังหมดนะครับ ซึ่ง พละกำลังเราเนี่ยมันก็จะหาได้จากการที่เราไปตีมอน ถ้าเราไม่ได้เปิด Odin Blessing เนี่ยเราก็จะได้แบบน้อยนะ เราก็จะได้แบบค่อนข้างน้อย แต่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะได้1ต่อ1 1ต่อ1คืออะไรเดี๋ยวผมขอพาไปตีก่อน ก็คือสมมุติว่าการที่เราจะเสียไอ้ buff Odin Blessing เนี่ยคือถ้าเราตีมอนขนาดเล็ก1ตัวเนี่ยมันจะลด1ชาร์จ ถ้าเราตีระดับ medium หรือขนาดกลางเนี่ยก็จะลด2ขนาดใหญ่ก็ลด3อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยที่ลด6อันเนี้ยคือผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันคืออะไรแต่ผมขอข้ามไปก่อนละกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะ แต่หลักๆก็คือมันก็จะลด1 2 3ตามขนาดมอนนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเพื่อนๆไปตีมอนขนาดกลาง2เนี่ยOdin Blessing เนี่ยมันก็จะลดไป2แต่ว่าเรามีไอ้ที่เพิ่มพละกำลัง1ต่อ1นะครับ ก็คือมันก็จะเพิ่ม ให้เราสมมุติว่าผมไปตีมอนขนาดกลางผมเปิด สมมุติว่าผมเปิดนะปึ๊บ ผมเปิดเสร็จปึ๊บแล้วผมก็ไปตีผมไปตีเลยแล้วกันนะโอเค วิธีการที่เราจะหาว่าเราจะเอา Odin Blessing ไปทำอะไรได้คุ้มที่สุดเนี่ยให้กดตรงนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าโอเค เราควรไปเก็บเวลกับตัวไหนที่มันแบบเหมาะสมกับเรานะครับ ซึ่งผมจะไปตีเจ้าเลเวลนี้แล้วกันนะผมก็จะเดินทางไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันถึงกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่ที่ผมจะต้องตีเจ้าไอผึ้งตัวนี้แล้วนะเดี๋ยวผมขอตั้งก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็ให้มันตีไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะเวลาเราตีตัวนึงเนี่ย เห็นไหมว่ามันก็จะตายไปเลย เราก็จะไม่เสีย Odin Blessing ซึ่งเราตีไปเนี่ยตอนนี้นะ เราจะตอนนี้ค่าพลังของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่2456นะครับเดี๋ยวเราปล่อยตีไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งมันตีนานมากเลยนะกว่ามันจะขึ้นหรือเผลอๆมันอาจจะไม่ขึ้นด้วยนะ จากที่ผมสังเกตนะครับ ตีไปสักอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ2456นะครับตีไป โอเค คือมันไม่ขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด Odin Blessing ปุ๊บ เปิดแล้วตีนะครับ2456 2457นะครับ2457แล้วเดี๋ยวตัวนี้ตายก็มาดูปุ๊บ เป็น2459ต่อไปนะครับ ปึ๊บ เป็น2460เห็นไหมคือ เราจะได้รับค่าพลังตรงนี้มาตอน77มีอยู่81ตอน76มีอยู่83โอเคขึ้นทีละ2นะครับคือตรงส่วนเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นมอนขนาดอะไรจริงๆมันน่าจะเป็นมอนขนาดเล็กนะ ซึ่งมอนขนาดเล็กเนี่ยชาร์จมันจะลด1ใช่ไหม ชาร์จมันจะลด1ตรงนี้มันจะเป็น71แต่ว่าตรงนี้เราจะขึ้น2ก็ดีนะครับก็คือสรุปง่ายๆก็คือให้เราเปิดแล้วเรามาตีมอนนะครับเพื่อที่เราจะได้รับค่าพลังตรงนี้ไว้ในการที่แบบเอาไปตกปลาขุดแร่ทำนู่นทำนี่นะครับในโหมด life skill นะครับตกปลานั่นแหละนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้ติ๊กไปด้วยนะครับตรงนี้ให้ติ๊กคืออะไรนะครับคือให้ปิดอัตโนมัตินะครับถ้าค่าพลังเราเต็มนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าค่าพลังตรงนี้เราเต็มเนี่ย เจ้าโอดินตรงนี้มันก็จะปิดการใช้งานให้เองนะครับถามว่าทำไมต้องปิดด้วยคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้ไว้นะ คือถ้าสมมติว่าค่าพลังเราเต็ม 4,000 แล้วเนี่ยปุ๊บ คือมันก็จะตีไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ไอ้ตรงนี้เนาะเราจะไม่ได้ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยคือเราก็จะได้แค่เงินคูณ5 EXP คูณ5แล้วก็ drop คูณ5นะครับซึ่ง มันไม่คุ้มกับโอดินพรของโอดินที่เราต้องเสียไปนะถ้าจะคุ้มสุดๆก็คือ หลังจากที่ ค่าพลังเราเต็มแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ไปหาตกปลาขุดแร่อะไรให้มันลดลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยมาฟาร์มต่อนะครับ ทีเนี้ยไอโอดินตรงนี้เราสามารถเก็บได้ยันหมื่นเลยนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเก็บมันได้วันละ 2,000 ใช่ไหมบางคนอาจจะเก็บ5วันแล้วฟาร์มทีเดียวก็ได้บางคนอาจจะเก็บ2วันฟาร์มทีเดียว3วันฟาร์มทีเดียวหรือวันหนึ่งฟาร์มก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะบริหารนะครับ ทีเนี้ย ตรงนี้ผมมายกตัวอย่างให้ดูแล้วว่าไอเดียมันมอนขนาดเล็กมันลดทีละ1แล้วก็ค่าเนี้ยมันเพิ่มทีละ2นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับไป ยืนแช่บ่อน้ำพุให้มันเต็ม600ก่อนสำหรับวันนี้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดไปหรือว่าผมอธิบายผิดตรงไหนเนี่ยยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าคือผมไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยนะคือผมศึกษาจากในเกมเลยนะครับคือผมเล่นเนี่ย แล้วผมก็สังเกตแล้วผมก็ทดลองเอาง่ายๆก็คืองมอ่ะ อยู่กับเกมแล้วก็งมมันไปจนแบบ มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยแบบเอามาแบบแนะนำทุกคนนะครับ ซึ่งเราก็ปิดไปก่อนก็ได้นะถ้าเราไม่ใช้ ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์แต่ว่าหลักๆอ่ะหลักการของมันก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ นี้ผมจะไปกดรับ อีก70เนาะ อีก70โอเคเดี๋ยวพอไปถึงบ่อน้ำพุแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัดไปก่อนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ละกันนะครับ เจ้า Odin Blessing ดียังไงนะครับ ดีก็คือตอนที่เราเนี่ยจะไปฟาร์มมอน drop ของฟาร์มเงินทำนู่นทำนี่เนี่ยแนะนำว่าให้เราเปิดนะครับก็ดีตรงนี้นะ เพราะว่ามันคูณ 5 ทุกอย่างแถมเราได้ค่าพลังไว้ทำ life skill ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการได้รับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ทำ quest บนกระดานประจำวัน 10 quest แล้วก็มายืนเนี่ยมายืนแช่อย่างผมตรงนี้นะครับ ให้ไฟมันลวกหัวเล่นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้โดนหรือเปล่าตรงนี้ไม่โดนนะ ผมต้องไปยืนใกล้ๆให้ไฟมันลุกหัว ถ้าไฟมันลุกหัวอย่างเงี้ยคือได้แล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผมก็จะได้รับชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ 2,000 นะครับแต่ผมก็รอไปนะครับ วิธีการได้รับบอกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นแนะนำให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้คุ้มๆนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากติ๊กไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการเอา Odin Blessing ไปใช้ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือกได้เลยมันจะมีมอนขึ้นมานะครับ อย่างผมเนี่ยไม่อยากลำบากมากก็จะไปตีเวล27อะไรอย่างเงี้ยผมเวล29อะไรอย่างงี้ จริงๆไปตีเวล28ก็ได้แต่มันไกลนะครับว่ามันไกลกว่านะ ผมก็เลยไปอันนี้เลย หรือว่าจะไป26ก็ได้ หรือจะไป29เวลเท่ากันก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะครับ ซึ่ง Odin Blessing ที่เราจะสูญเสียเนี่ยก็มันก็บอกอยู่นะครับว่า คือถ้าตีมอนขนาดเล็กลด1ขนาดกลางลด2ขนาดใหญ่ลด3นะครับ ซึ่งการตีมอนพวกนี้มันก็จะเพิ่มพละกำลังให้เราด้วยนะครับ ถ้าเราเปิด Odin Blessing เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ โอเค สำหรับการสรุปก็น่าจะเข้าใจกันนะทุกคน มันน่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็เอาไปใช้เอาไป modify กันเองได้นะครับผมแบบอย่างผมเนี่ยผมใช้วันต่อวันเลยนะ ผมได้ 2,000 ปุ๊บผมก็เอาไปฟาร์มเลย แล้วก็เอา เจ้าพละกำลังอ่ะนะ หรือว่าไอ อันเนี้ยนะ นี่ผมก็จะเอาอันเนี้ยไปตกปลาขุดแร่แล้วก็เอาแร่มาอัพอาวุธอัพชุดส่วนตัวให้มันเก่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นคลิปอาจจะไม่ได้สั้นมากนะ ก็จะ13 จะ14 นาทีแล้ว <laughs> โอเคนะครับทุกคนยังไงก็วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยยังไงก็ฝาก กด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนRagnarok Labyrinth เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็แค่เข้าไปทำ quest ประจำวันนะครับ ส่วนใหญ่จะมาศึกษาเกมนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดไทยเนี่ยเราจะไม่มีพื้นฐาน เราจะไม่มีความรู้แล้วเราจะเล่นได้ช้าอะไรอย่างนี้ โอเค ถ้ายังไงผมมีความรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยยังไงผมจะทำคลิปมา แนะนำเพื่อนๆในช่องทุกคนนะครับ โอเค ใครยังไม่กด sub ยังไงก็ฝากกด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม